สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับ การแข่งขันฟุตบอลระหว่างโรงเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประเภทกครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ครับเป็นนัดที่ สอง ของกลุ่ม A ครับ เริ่ม battle ครับ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับ พบกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ จะเปิดด้วยเท้าไหนแล้วเปิดเข้าบาลูกนี้โอ้โหลองจริงเลยครับแม่ได้ทักทายจังหวะแรกของเกมนี้ไปแล้วครับอัสสัมชัญศรีราชา จังหวะยิงของวชิรวิทย์ครับบรรจงปั่นแล้วบอลชนกันตรงนี้ หนุนขึ้นหน้ามาใช้ความไวของเพื่อนอ้าวแล้ว วิ่งแซงตรงนี้ในกรอบเขตโทษล้มลงไปผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษครับ โอ้จังหวะใช้ความเร็ววิ่งแซงมาครับแล้ว น่าจะไปปะทะจากด้านหลังนะครับผู้ตัดสินเหตุการณ์ก็ชี้เป็นจุดโทษเลยครับ วิ่งแซงเห็นเห็นเลยครับ รณชัดครับแล้วโอ้โหมีมือไปดึงจริงๆครับบุญจภพมาครับจุดโทษครับเดินแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ยังไม่พลาดครับทิติกรครับ หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับที่อัสสัมชัญศรีราชาออกนำสวนกุหลาบวิทยาลัยครับดูภาพช้าตรงนี้ครับ นี่ครับโหวิ่งมาซัดน้ำหนักแล้วทิศทางถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับ หลอกหน้าเท้าผู้รักษาประตูก็ไปผิดทางครับ ดึงจังหวะยิงช้าตรงนี้แล้ววิ่งมาแปลหน้าเท้าไปทางซ้ายมือตัวเองครับ ทิติกรป่างจันทร์ครับด้านหน้ามีพื้นที่เลยครับ แต่หลบเข้ามาหนึ่งคนอ้าวใช้ความใหญ่ชนแล้วแต่หลบอีกครั้งแล้วยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับ โอ้โหทีทัศน์ครับ เมื่อสักครู่ครับหลุยขึ้นมาเองเลยครับกฤษณะครับนี่โอ้โหใช้ความใหญ่ชนเอาชนะมาคนแรกแล้วโหหลบอีกทีครับ แล้วลองซัดตรงนี้ครับเลนสั้นมาครับ เปลี่ยนจุดเปิดแล้วบอมใส่ตรงนี้ชาร์จจะจ่อโอ้โหในหกหลาตรงนั้นครับพลาดไปครับ คู่ของอัสสัมชัญศรีราชาครับนี่ก็ดูภาพช้าครับจังหวะเปิดเข้ามาครับดนยวันครับ แล้วบอลเลยมาแล้วเข้าทางครับโอ้โหวงศกร มองในกรอบยังดึงจังหวะหน่อยครับผู้ตัดสินเปิดมาแล้วตกในกรอบนี้ลองยิงจะจ่อแล้วยังตามตะคุบได้ครับจังหวะ super save ของธนกิจครับนี่ครับจังหวะสองจังหวะซ้อนๆเมื่อสักครู่ครับ เนี่ยผมเปิดเข้ามาครับ แล้วบอลตกพื้นตรงนี้ครับแล้วโอ้โหยิงจ่อๆครับ ทางด้านดารุเดชครับ จะหนุนให้เพื่อนด้านหน้าสวนกุหลาบมงชงตรงนี้แล้วต้องตามมาเล่นครับ ทำได้ดีครับ ดารุเดชดารุเดชมาเอง อืมจะให้ ธีรเทพอ้าวในกรอบแล้วลองยิงดูตรงนี้บอลกระดอนแล้วโอ้โหหลุดเสาไปครับ ลุ้นเลยครับนี่ครับจังหวะ อืมยิงเร็วตรงนี้ครับ ชินพงศ์ อืมแตะตรงนี้ ต้องเคลียร์เอาไว้ก่อนครับ แล้วพุทธศิลป์ครับ เป่านกหวีดจบการแข่งขันในช่วง ครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้าน โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับออกนำโรงเรียนสวนกุหลาบ วิทยาลัยอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมารับชมความมันกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ กลับเข้าสู่เกมในช่วง ครึ่งเวลาหลังกันต่อครับตัดได้ตรงกลางการเล่นเร็วของสวนกุหลาบตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วอ้าวหลุดมา มาแล้วครับโดยวัดยิงโอ้โหเนี่ยยัง super save ครับทีทัศน์ นี่ครับโอ้โหตนยวัฒน์ครับ ได้โซโล่มาเกือบๆจะกลางสนามได้ลองกดเสาแรกโอ้โหแต่ทีทัศน์ยังอยู่ก็ตรงนั้นครับตามมาทันด้วยครับมองตรงกลางแล้วเปิดจังหวะตรงนี้ครับ ยังได้อยู่ครับเสาไกลยังมีตัวรออยู่ครับ ธนกิจ ธนกิจพลิกสวยตรงนี้แล้วลองยัดดูแล้วบอลโอ้โห โอ้จังหวะดึงกลับมาเล่นตรงนี้ทำได้ดีมากๆครับ ธนกิจโอ้โห พิรวิทย์ อ้าวตรงนั้น ในกรอบมงออกมาแล้วได้ยิง บอลเข้าทางแล้วแปรเรียบร้อยครับโอ้ หนึ่งต่อหนึ่งครับสวนกุหลาบวิทยาลัยทำได้ครับ นี่ก็ดูภาพช้าครับมงดวลกันอากาศกันอยู่แล้ว เคลียร์กันไม่ขาดเองครับทางฝั่งอัสสัมชัญศรีราชาแล้วเข้าทางนิติกรโอ้โหยิงตรงนั้นบริเวณจุดโทษเลยครับ ยิงสวนเข้าไปแล้วบอลมันเข้าทางนิติกรหน้ากรอบหกหลาแบบนั้นพลาดยากครับ super sub เลยครับนิติ อยากได้เปรียบครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ออกข้างมา หาตัวเชื่อมแล้ว หนึ่งสอง กันในกรอบเขตโทษแล้วจังหวะแต่ตรงนี้หักกลับมาแล้วตัวไกล ยิงตรงนี้โอ้ยังเขี่ยวมาได้ดาบสอง จับบอลลง ยังอยู่ในกรอบครับอัสสัมชัญตวัดกลับมาเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วครับ โอ้โหแล้วจบเกมครับ โอ้ทั้งสองทีมเสมอกันไปที่หนึ่งต่อหนึ่งครับทางด้านโรงเรียน อัสสัมชัญศรีราชาครับ กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับโอ้โหถือว่าสู้กันได้อย่าง สนุกสูสีกันสุดๆครับทั้งสองทีมครับ